สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานบ่ว่าสิในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พิกัด ลุงอ้วนอยู่ทางพี่ละพี่น้อง บ้านโคกพัฒนาหมู่สิบ ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย ลุงอ้วน แวะถามข่าวพ่อใหญ่ ทั้งบ้านกองขันเพิ่นมาเฮ็ดคอกงัวฟาร์มงัวอยู่ทั้ง บ้านโคกพัฒนาหมู่สิบพี่น้อง พ่อใหญ่หำ เห็นเรากำลังเอาเฟี้ยงไม้งัวก็เลย แวะเล่นน้ำ ถามข่าว ผู้เฒ่าเลี้ยงงัว งัวหลายๆตัวเป็นจังไดกัน ซื้อการขายปีนี้ได้ขายตัวไปสนุก เห็นเราแก่เฟี้ยงขนเฟี้ยงไม่งัว ที่ดินที่ดอนก็หลายแท้ผู้เฒ่านี่ แม่กระท่อมนอนเฝ้า ก็งัวฟาร์มงัว ว่าเป็นขวากงัวผู้ใดฟาร์มงัวผู้ใดเป็นของพ่อใหญ่ <laughs> ทั้งทั้งทั้งหมดกองคันนี่ตัวนี้เว้ย เอาคือบ่ปล่อยมากินพ่อใหญ่
ปล่อยอยู่
ให้ซี่กวนคนนี้ติเฟี้ยงมือนี่
อยู่ห่างพุ่นนะ
โอ้ <laughs> ว่าเป็นฟาร์มงัวผู้ใดผ่านผ่านมาเว้ยวันนี้ว่าวันนี้ถามเข้าเทีย โอ้
วัน
ว่าคือได้กระท่อมน้อยนั่งเฝ้างัวดิพ่อใหญ่
นอนอยู่นี่แล้ว
สวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ โอ้นั่นฝอยสิพ่อใหญ่
นอนอยู่พี่
แม่น
ยามมื้อสวย
อย่างนี้ก็ที่พ่อใหญ่เองมาเนี่ย
พี่น้องเมีย
โอ้ ที่พี่น้อง <laughs> บรรยากาศ มีหอดเปมีหอดอูนอนฝงงัวตัวนี้
เออ
อันนั้นคนเฟี้ยงมันจะทั้งมันห้องปฏิกงคันตีนี่
มาแต่หน้าพุ่นน่ะ
โอ้ผมหลอกว่าเป็น พ่อใหญ่ตัวเราเสียเฟี้ยงไปใส่มาสั่นริ้วริ้วน้ำก้นมา <laughs> สิปล่อยตอนไหนละงัวเนี่ย
ฮะ
สิปล่อยตอนไหนช่วงไหนเวลาไหนนี่
ปล่อยตัวนี้ล่ะ
ว่า
ปล่อยมันก็แล่นไปพุ่นละ
ไปกินยาพุ่นอ่ะ
เออ
เอาบ่เฟี้ยงให้มันบ่
เฟืองอยู่หันก็มี
ว่าไปเบิ่งงัวพ่อใหญ่กันนะป้าพ่อใหญ่
ไป
เที่ยอยากเปิดอยากซื้ออยากขาย
อืม
เออ เที่ยพ่อใหญ่อยากเปิดราคาขายอยากขายงัวพ่อใหญ่นะมีนะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวแกว่าจักปีแล้วเนาะ
เออ
โอ้เลี้ยงมาโดนนี่ดิพ่อใหญ่เลี้ยงงัวเนาะ
มีแต่กำไรละยน
ฮะ
มีแต่กำไร
มีแต่กำไรบ่ใครอยู่พ่อใหญ่เลี้ยงงัวมีกำไร
เออ
อีหล่ายอยออีหล่ายอยอยอ
โอ้ยมันขายได้เลยละ
เบ้ย
มันขาย ทุนมันขายไปหมดแล้ว
ทุนขายเบิดแล้ว
เออ
มีแต่กำไรบ่พ่อใหญ่นี่
นี่จะกำไรอยู่นี่
โอ้ โอ้พ่อใหญ่เราไหลมาตะหั่ง กองขันพี่น้อง หน้าเราอยู่กองขันขวากฟาร์มใหญ่อยู่กองขันพุ่น กองขันหมูหาหน้าหนัง อันนี้มีแต่กำไรเราอ่ะ อันนี้กำไรมัน ต้นทุนขายหมดแล้ว เราเลี้ยงมาดนขักเลี้ยงงัวนี่พ่อใหญ่ หูจักทุนหักหูจักกำไร แต่ผู้เลี้ยงไม่นี่ว่าใจถอดน้ำราคา ขายนี่เบิดผู้ใดก็ได้ แต่พ่อใหญ่เรา
ขาดทุนแล้ว
พ่อใหญ่เราบ่ขายเราเลี้ยงอยุ่งสี่ละเอาแม่นี่แม่ลูกอ่อนบ่พ่อใหญ่นี่
ฮะ
ออกไหมบ่เพิ่นนี่
ออกไหม
โอ้ ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวจังได๋มาเพียดีแท้ขายบ่แล้วต้นทุนว่าหั่นเหลือแต่กำไรพี่น้องไอ้เต็มคอกอาญะ <laughs>
มันขายไปหมดแล้ว
เออเหลือทุนขายบ่แล้วเหลือแต่กำไรแล้วว่ะ งัวกับงัว ไทยผืนเมืองเฮานี่ล่ะ โอ้ จักโตพ่อใหญ่นี่
ว่ามันสิบ่ ยี่สิบตัวพุ่นละ
เป็นเศร้าบ่ละติ
เออเศร้าพุ่นละ
เออ
บ่ขายมันก็
หันบ่ขายจนไม่มองไว้
เออที่เจ้าพ่ออยู่ทางที่นั่น
ครับ
ที่
มันตื่นบ่พ่อใหญ่
เนี่ยมันมันปล่อยมันแลนไป
<laughs>
ไปหาหญ้าพุ่นละ
เออหาหญ้าบ่ละติ หัวใหญ่ว่ามาอยู่ทางพี่บ่หั่น โอ้ เอา ส้มส้มขวกงัวผู้เฒ่า เลี้ยงงัวแพร่พื้นคัก แต่ว่าจากแวกปีเราเลี้ยงมากก็ได้ ลูกเต้าเราเลี้ยงจนใหญ่กิน มีการมีงานทำเบิด ว่าน่ะ ว่าน่ะ เดี๋ยวกำไรนี่เป็นเศร้าตัวแล้ววะ ให้ละแม่ได้เท่าได้สิเปิดขายแล้วพ่อใหญ่ อยากขายเทียบพี่น้องเพิ่นเห็นคลิปลูกอ้วนเลยอยากได้ไปแบ่งปันไปเลี้ยง
เออ มันบ่มีคน
ฮะ
มาถามตัว
ว้ายบ่อืดกันลุงอ้วนลงไปนี่ ถามแซวดิพ่อใหญ่มีเบื่อพร้อม โทรมาถามพ่อใหญ่พร้อมพุ่นแล้ว ตัวได้เดี๋ยวเราจะ ให้ เบื่อโทรเดี๋ยวใส่พุ่นว่านี่
มักตัวใดเอาโลด
เออ มักตัวไหนเอาโหลดแล้ววะ <laughs>
ได้ราคากัน
เออ งัวเราเป็นตะเลียงง่ายอยู่ไม่ได้ตัวด่วนพี่น้องเอ้ย ขนาดอื้อเดือดหยาได้ผู้เฒ่าเลี้ยงงัว
ในห้อยมีแต่อยากได้แต่ว่าเถิกน้อยแต่ว่า
อืม อันพอข้ามาในห้อยมาก็จะได้ตั้งงัวถึงหน่อยติพ่อใหญ่
เออ
เออ
ว่า
แต่ว่างัวควมงัวแมวไปอยากได้
บ่
ว้ายโอ้ยเขาเจ้าจะได้ไปเลี้ยงคนแล้วนี่ พวกน่ะ ย้อยหลายย้อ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 ย โอ้แย่กันออกคอกพี่น้องเอ้ยพวกน่ะ ไปอีหลาไปกินยาเด้อ โอ้แต่แม่งามของเราอยู่ พวกน่ะ พวกน่ะเรียนหายาเนี่ยน่ะ
เออ
พ่อใหญ่มาเอาใส่ข้างไว้แต่ถึงหยา
น้องบ่แกมา
บ่ เฮ้ย จังได๋มาเลี้ยงงัวอ้วนแต่ผู้เฒ่าไปทางไหนล่ะพ่อใหญ่เฮาบัดนี้
คนละออกไปต้นมันคนละ
<laughs> โอ้จักไรพ่อใหญ่ทีอยู่มื้อนี้
มีปัญหาอะไรบ่
ปล่อยยางน้ำมือนี่ติ
เออ
โอ้ เป็นที่สวน จะได้บ้านคนก็ขยายมานี่แล้วเนาะ
เออ
โอ้ยยังมีที่กว้างขวางอยู่ทางนี้ น้อง น้องยายผู้ชายผู้หญิง
ใช่
โอ้เป็นอาเบ้าก็ว่าได้
อืม ว้าว
ที่ทางบ้านโคกพัฒนาเห็นบ่
อืม
โอ้ เอาไปไว้สวนทั้งพูนนี่ว่านี่เนาะเอางัวผู้ใดอีกเนาะควักนั่นเนาะวุ่นวุ่นอยู่
เฮ้ย
พุ่น
ข้อกัน ของผู้ใหญ่หัดตัว
ว่า
อืม
เอาพญาจัดเรามาไว้พี่ติ
เออคนบ่เลี้ยงนี่
โอ้ โอ้ยเพิ่นพากันไปกินยา เลี้ยงง่ายตัวเนาะพญา
เออ ที่มานั่งที่ก้อน
ครับครับ พ่อใหญ่แล้วว่าผู้ใดอยากได้ มาสี่ตัวเอาโลดว่าท่านงัวเลี้ยง เดี๋ยวสิท้ายเบิ่งให้อีกคนพี่น้อง ซูมให้ใกล้ๆไปเบิ่งใกล้ว่าได้เพิ่นตื่น ทั้งกินหญ้าทั้งเลี้ยวเบิ่งอยู่พุ่นน่ะ เพิ่นตื่นเสียง เออ โอ้พ่อใหญ่ทั้งบ้านกองขันพี่น้อง แต่ว่าขวกเรามองไว้บ้านโคกพัฒนาหมู่สิบ ว่าน่ะได้ยินเสียงลุงอ้วนทั้งกินหญ้าทั้งเหลียวเบิ่ง กินนี่ลากิน โอ้ดีครับเว้ย หมุมออกมาทัน กินยาดีครับเนี่ยขนาดยายังเหี่ยวยังแห้ง <laughs> ทั้งกินยาทั้งเหลียวบางคนโว้ยสู้ก็ได้ <laughs> เพิ่นตื่นเสียงพี่น้อง หากินนี่ลากิน เฟี้ยงสีกว่านี่กุ้มมือพ่อใหญ่ให้ให้มือซ้ำนี่บ่
เอามาเสริมซิ
โอ้มาเสริม
เออ
มาเสริมยาบ่
ฮะ
มาเสริมยา
เออเพราะว่าหันมันก็สิกินมันเอง
อืม มา เขาท่าไปพี่น้องเอ้ย ของฟาร์มคอกฟาร์มพ่อใหญ่นอนเฝ้างัว พี่ละเด้อหม่องคอกหม่องฟาร์มโล คอกสำรองฟาร์มสำรองอยู่ทางบ้านโคกพัฒนาหมู่สิบพี่น้องเอ้ย คอกงัว พ่อใหญ่ ทางบ้านกงขันพ่อใหญ่หำ ตะกี้แล้วก็อยู่บ้านลุงอ้วนหมดละ โอ้ยโอ้ยเราอยู่มาอัน อยู่สางหลักปักฐานอยู่แล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะมันอยู่กองขันเนาะ
หลายปีแล้ว
<laughs> จนเป็นคนบ้านกงขันแล้ว <laughs> สาน้ำก็มีมันมากินน้ำนี่ติพ่อใหญ่
นี่แหละ
โอ้ คนมีน้ำมึงให้งัวกินพร้อมพี่น้องเอ้ย กระท่อมหน่อยก็เป็นแต่เย็นดีแต่พ่อใหญ่
เย็น
เนาะ
เย็น
โอ้ขอก งัวไปยังหัดตีวืดวืดยน
อย่างน้อยมันก็เที่ยงมันก็ไล่ไปสวน
ว่า
อืม
พ่อไปเห็นงัวเราไปซ้ายพญาจัดไปเห็น เห็นแล้วอะไรมาพี่
ไปพักตัวพูด
ฮะ
ไปพักกินข้าวอยู่พูด
โอ้
อิ่มแล้วก็ไล่ไป
เหลือแต่กำไรที่พ่อใหญ่งัวอยู่หั่น
มีแต่กำไร
แม่มันนี่
มีแต่ลูกมัน
แต่ลูกตะหลาน
อืม
ต้นทุนขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ซื้อมา
เออบัดนี้เหลือแต่กำไรเหลือล้วนเลยแม่นเศร้าโตผลที่นี่
ได้ หลายแสนแล้วล่ะแต่ขายอยู่
โอ้หลายแสนแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่ได้ตัว
<laughs> แม่นขายก็บ่ได้ติ
เออขายหมดคอกก็บ่ได้
เอ
แสน
อ
ตะกี้มันได้
หากบ่ บ่บ่แบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงเนี่ยพ่อใหญ่เสียเขาอยากเลี้ยงงัวผู้อยากเลี้ยงก็มีดิ
มีอยู่บ่
มีอยู่ งัวโคมแม่ลูกสิ
มี
ผู้ก็เจ้าบ่ไปเฮ็ดไปเขาเคียงเขายัง
เบิ่งอยู่ในตลาด พ่อใหญ่เบิ่งก็ราคาก็อยู่ซ้ำกันกับอยู่บ้าน
ครับ
ตลาดงัวก็ได้
แม่น ราคาก็จะย่ำได้สิ ขึ้นดอก
เออ
เดี๋ยวนี้ลงมาคักแล้วอยู่แล้วบัดนี้
มีแต่ตัวกันซื้อๆได้ห้อย
มีแต่ตัวว่าสิขึ้น
เออ
<laughs> พ่อใหญ่ก็เบิ่งข่าวประจำยินบ่
โอ้ก็เบิ่งในโทรศัพท์นี่
โอ้เบิ่งในโทรศัพท์เวที
เออ
บ่ไปบ่มาเลยราคา
อืม
โอ้
สิโยโย่จังน้อย
สิอยู่จังหน่อย <laughs>
เออ
พ่อใหญ่แล้วว่าราคาสิอยู่จังหน่อยเพิ่น <laughs> มาลงคักก็เต้สิอวยขึ้นนี่ติพ่อใหญ่
สิอวยแล้วสิแข่งแล้วซั่นนี่
เออ ครับ
เบิ่งในห้อยเขาคุยกันว่า
อ๋อ โอ้ อันนั้นพ่อใหญ่เคยเลี้ยงควายมาบ่ คือเลี้ยงงัวมาหลายปีแล้ว
ควายบ่เลี้ยงจักเทื่อ
ตะกี้บ่ได้เลี้ยงเทียนบ่โอ้
เลี้ยงแต่สมัยไถนา
ไทยให้ไทยหน้าอยู่พุ่นอ่ะ
เออ
<laughs>
นี่บ่เลี้ยงเที่ย
บ่เลี้ยงดอกมันจะเลี้ยงแต่งัว
ต้องงัว
ก็ถือว่าซั่นมื้อยามใดผมเห็นแต่พ่อใหญ่เลี้ยงงัวอยู่นี่แหมเจ้าว่าจักปีแล้วเนาะ โอ
โอ้ยหลาย้
จนลืมหลังแล้ว จนลูกหลานเป็นครอบเป็นครัวหมดแล้ว
อืม
มีการมีงานทำหมดแล้ว ขายงัวก็ได้เจ้าว่าจักแสนแล้วเตี้ย
อืม
ทุนมัน
ทุนมัน
เหลือแต่กำไรบาดนี้ โอ้ แต่มีอัน ผู้อยากมา ซื้อมายกคอกเสียบ่ยกคือเขาเจ้าพ่อใหญ่ทั้งบ้านเขาคือยกคอกหลายแล้ว
ยกหลายแล้วเขาเจ้า
เอออยู่บ้านกงขันเฮานี่
เออ
ผู้ใดก็ยกคอกออกนี้หมดเลย
ยกเขาเจ้ามัน บ่มีที่
โอ้เฮามีทีอยู่พ่ออยากเลี้ยงซะก่อนอยู่
อืม อืม
พ่อได้เลี้ยงอยู่ติอ๋อ
เขาปลูกยางก็ ย่านบ่มีที่อยู่ล่ะ
อืมเขาปลูกยางนี่ติ
เออ
โอ้ ก็ถอดตัวออกไป ถอดนั้นเบาบางไป
เออก็สิจงไว้อยู่บ่ขายหมดหรอก
บ่ขายบ่ขายบ่ติ
จงไว้ถ้าเบิ่ง
เออคนเคยเลี้ยงติ
เออ
อืมเที่ยเที่ยใครอยากกันโทรมาถาม ว่าพ่อใหญ่มีเบอร์โทรบ่ล่ะพ่อใหญ่ จำได้บ่ล่ะ
โทรจำบ่ได้ในโทรศัพท์ มีแต่เบิ่งซื่อ
มีแต่เบิ่งเสือจำเบอร์บ่ได้โอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะบาดนี้เนาะ ก็อย่าดิโทรมาเลยบ่รู้จักเบอร์บัดนี้
บ่
บ่ว่าแล้วเลยพี่น้องเอ้ย คันอยากได้ไผอยากได้งัวไปเลี้ยง พี่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่แล้วมาฮอดมาถึงแล้วก็สิขายให้ดอก แต่ว่า อันแล้วว่าสี่โคมบ่ได้ดอกทั้งขายขายล่ะสิแบ่งออกอยู่ดอกแล้วว่า แต่ว่าบ่ขายเบิด สิจงไว้ถ้าเบิ่งอยู่ซั่นแล้วว่ายังเสียดายเบิ่งอยู่ <laughs> เสียดายเบิ่งอยู่ เกินค่อยเลี้ยงมาเนาะพ่อใหญ่
อืม
เดี๋ยวไว้ถ้าเบิ่งอยู่แล้วว่า
สี่ห้าตัวก็ไว้ละ
อืมส่งไปจากสี่หาตัวเห็นงัวเศร้าตัวแสดงว่าพ่อใหญ่นี่สิขายเป็นสิบบุญตัวนี่คันว่าซั่น เอาสิขายออกเป็นสิบปุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เราว่าสิจงไว้จะเบิ่งน้ำอยู่จากสี่หาโคมอยู่ แต่ว่าสิขายตัวแล้วขายไปได้เนาะผู้ที่อยากซื้อเนาะพ่อใหญ่มาเบิ่งตัวโลดเนาะ
อืมมาเบิ่งตัว
มักเอาโคมนี่ล่ะมักนั่งนี่แหละว่าหั่นมาสี่ตัวโลด
เออ
แล้วว่าส่วนมากมาเบิ่งไม่ได้อยากได้งัวเถิกน้อย
อืม
เราก็เลยว่าโอ้ย
มันใหญ่
บ่ขายดอก
นี่นำมาทันแล้วถึงหน่อย
ครับมันใหญ่นำบ่ทันแล้วว่า เขือกหน่อยมันขายมันเบิ่งใหญ่นำบ่ทัน ให้มันขายก็สิขายอัน หมูโคมหมูต้องการไปเลี้ยงละ
อืม เออ งัวเลี้ยงเบิ่งงัว
ครับบ่แม่นงัวขางัวอันเขียง
เออ เออ
งัวเลี้ยงแล้วว่าสิปันให้ไปเลี้ยงอยู่ดอกแล้วสิแบ่งเป็นเครื่องพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
งัวเรางามนี่ไปตะเบิ่งอยู่ กำลังกินหญ้าอยู่พุ่น ลุงอ้วนเข้าไปใกล้บ่ได้พี่น้องมันตื่นเสียงมันสิบ่ได้กินหญ้า เอาฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาสำหรับผู้อยากได้งัว ที่ละอยู่คอกน้ำพญาหำทางบ้านกองขันหมู่หาตำบลนาหนังพูนพิสัยหนองคาย
เออ
เราจะแบ่งปันจะเครื่องนี่ดอกแล้วว่า สำหรับผู้ต้องการจะไปเลี้ยง แต่ว่างัวเถิกหน่อยบ่มีใหญ่บ่ทันแล้วว่ะ <laughs> เอาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยคนทำงานคนใส่แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งหาเงินหมานเงินหาค่ำหมานค่ำ คือพ่อใหญ่เลี้ยงงัวแล้วก็โศกมานอยู่ ต้นทุนขายออกเบิดเหลือแต่กำไรเป็นเศร้าตัวผลแล้วว่ะ เราสิแบ่งปันออกจากเครื่องนี่ดอกเราสิจงไว้ถ้าเบิ่งจากเครื่องหนึงแล้วว่ะ <laughs> เพราะเบาบางจังน้อยเพิ่น เอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยคุยกับพ่อใหญ่สักก่อนอ่าพ่อใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับผ
ครับ
ม พ่อใหญ่ทั้งบ้านกองขันเขาเด้อพี่น้องเอ้ย เบอร์เราก็จำไม่ได้ดอก การกับมาโหลดทั้งบ้านกองขันเราถามหาของงัวพ่อใหญ่หำอีสังไหนเนาะว่าซั่น กองขันหมู่หา ตำเอ่อแม่ต้นน้องพ่อใหญ่เนาะ
เออ
ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย ส่วนมากเขาเจ้าสิเอื้อนซื้อวางในพ่อใหญ่
ซื้อหำนี่ละมันเกินง่าย
เออ <laughs> อย่าเอื้อนซื้ออีหลีเถอะละแล้วแล้วเอื้อนว่าซื้อหำนี่ละเอื้อนง่ายแล้ววะ
อืมซื้อบุญมี
เออซื้ออีหลีแล้วซื้อบุญมีแหละนั่นสกุลลุนบูซ่าแล้ววะ ถามหาโหลดหูจักเบิดถีบเบิดแดน ไปถามลุงบ้านลุงอ้วนกันเขาเจ้าก็หูจัก
เออ
อันถามทั้งวันกองขันก็เจ้าก็หูจัก ขอบคุณครับสวัสดีครับ